เล่นตัวอะไรน่ะ
ฮะ ไก่ทอง
ใครเล่น โอ้โห
ชิดในเลยพี่
โอ้โหคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยที่เล่นตัวเนี้ย สะท้อน สะท้อน
เหมือนจะสะท้อนนะครับ โอ้โหใครเล่นจริงวะ
ใครสะท้อน จินนี่ยิงอันติมาแบบต่อหน้าต่อตานะ โอ้โหแสกกลาง
บรึม
ไม่เรามีตัวตัดทางต้องสองตัวเนี่ยนายรู้หรือเปล่า
เฮ้ย
อะไร ฉันไม่รู้
มอร์เกน่าไงเราตัดทางทุกตัวเลยนะ
อออเสียเปรียบ
สตันยาวๆเลยนะพวกเธอ
เนี่ย มอร์กาน่าแน่ใจ
ใช่ ล็อกแม่งก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
สะท้อน
เนี่ย
ตั้ง ตั้งปุ่ม ตั้งปุ่มแนวสะท้อน
อ่า ปรับทุกอย่างให้เป็นโล
มาแล้ว
ยังไม่มา เออมาแล้ว โอ้โห กระตุกอย่างไม่น่าเชื่อ เอ้ยไม่กระตุกเว้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่
กระตุกเหรอ ใช่ก็ใช่
เอฟพี เอสสามสิบหกใช้ได้ใช้ได้ อัดยังวะเนี่ย
ซื้อของมั่ว
กวาดยังวะ
อ่ะ ยัง
อัดยัง อัด
กำ
อัดแล้วมั้งปล่อยมัน
อันติมัน
ไม่อัดก็ช่างแม่ง
ไปแล้ว ตัวตัวดีกว่า
เอาจริงป่ะ
<laughs>
Welcome to the Howling Abyss
ทำไมเราซื้อของไม่ได้อ่ะ
อะไร อะไรวะ Holy Wish เดี๋ยว มันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เราซื้อ
<laughs> Wish
พูดถูกแล้วนะ
ของไม่ได้อ่ะ
ซื้อได้ดิ
Howling Abyss
ซื้อได้ดิ
เราซื้อของไม่ได้
มันจำกัดเวลานะ ตอนซื้อ
ไหนจำกัดตอ้นไหน
โอ นี่มันไก่ทองหอกสายฟ้า
นี่ไงซื้อ
อ๋อได้แล้ว
โอ้โหสาห์เดินมา
กายเลยด้วยนะ
เดี๋ยวรู้สึกว่าตัวเล็กลงนะ <laughs>
ต้องเล่นแมทกว้างๆแบบเนี้ยเออใช้ได้อยู่
ไม่แบบนี้ไงแบบจะได้เห็นทุกคนแบบใครตายใครโดนลุมอะไรเงี้ยจะได้ขำได้
เริ่มมาเวลสามเลยเหรอ
ใช่มัน up skill ให้อัพให้ up skill สาม skill ได้เลย
Howling Abyss ไงนาย
PewDiePie เอฟ
เพราะมาเล่นฮาบิทจะเป็น
ซี ฉันชอบตัวนั้นนะแต่ฉันก็ไม่อยากฆ่านายอ่ะ
นูนู
นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ต้องถามด้วยเหรอว่าเราจะ up skill อะไร
ไม่ต้องถามหรอก
คงรู้นะมาเกียน่าแม่ง step หลักอยู่แล้ว
หนึ่งสองครับ
อย่าตามอย่าตามอย่าตาม เฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอเคบอทลัดไปแล้ว
อาจจะแหมอุตส่าห์เสียสละ
เอ้ยในนี้ในนี้ในนี้เขาเรียก first blood ใช่ปะ
ใช่
ใช่
บอทลัดมันของฮอนลืม
เออ อย่าบอกฮอนได้ยินนะ เพราะไม่เคยเล่น เดี๋ยวงง
เขางงนะตัว
ฮอนคือ hero of New World ครับ
แกมันเกย์
ฮะแกมันเก้ใครเอ่ย
โอ้ยแสบท้อง
ใครเก้ใครเก้
ผมทำไมล่ะ
ทั้งห้องอะ
ฮะ
ยาม
ดูผู้ชายแล้วเว้ย
<laughs> ชายแท้เปล่าไหนดูหน่อยดิ
โง่น่ะ
ใครอะดิ
โถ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 
ดูอะไร
เฮ้ยแหมคิดอะไรเยอะแยะดูอ่ะดูอ่ะแบบ
เออคิดเลยดูอะไรโดจินเหรอทุย
ดูกันอ่ะ เอ้ยดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูเบบี้ดูดำดำ
ดูอะไร นายต้องการจะสื่อถึงอะไรบอกเราที โนนุ
มัน
เกมนี้ขอจบไว้นะครับเดี๋ยวได้เต็ม
อี โจมตีตัวเอง
เดี๋ยวได้เต็มด้วยนะ เดี๋ยวแหม
เออคลิปนี่ก็บังจังเลยเฮ้ยไม่ได้ดิ minion minion minion
อาร์ตไป ใส่กระโปรงไป
เอาเข้าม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 า
เออลากอะไรดี
อ้า
เอาเดินมาโดนเอง
โอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงห่อ เฮ้ยแหมพิวดีพายโดนโค่นอย่างนี้เสียใจนะ
เราบังเองไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
เก็บเลือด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  เนี่ยเลือดอะเก็บอะนะข้างหลังมีอีกแอนหนึ่งอะไปเก็บดิ คาตาลิน่าไปเก็บดิ เอาแหม
อืมผิดตัว
เฮ้ยผมขอผมหิว ผมหิว ผมหิว
จะไล่ฉันทาทำทำได้ไหม
อย่าอย่าอย่าไล่อย่า
เอากำกำกำ
ผิดตัวแล้วนาย นายเรียกว่าผิดตัว
เออ
นี่ไง กำ
มองไม่เห็นเลือดตัวเอง
ไม่ได้แม้แต่ไม่ได้แม้แต่ช่วย
ก็ออกละนอกระยะไปก่อนนี่
ต้องอยู่หลังๆแล้วไม่ไหว เลือดจะหมด
ไม่โดน
เย่เธอ
เหมือนได้ยินเสียงใครด้วยแป๊บนึง
โห วาวออกวาวออกคลิปอะไรเนี่ย
เย่เธอเย่เธอ
กัน
บ้าปลาทู
เสียงไข่
กรีดแป๊บกำ
เราว่าออกคลิปได้แหละตัวเอง
โทษ
ถู
ขู่เขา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 หน่อย
ไปด้วย
ให้เขากลัวหน่อยเผื่อเผื่อเขากลัว
โอ้ยหาเลย
จริงหรือเปล่า
อืม
กูว่าอาถรรพ์แล้วเธอ
เอาปะเอาปะ
เอาเลยเนี่ยนูนูข้างหลังอ่ะ นูนู นูนู กำอดได้
ชี้ กดโลก
ประชันลง เดี๋ยว โอ้
เอ้ย ศูนย์
โอ้
เอ้ย ศูนย์
โอ
วืดลื้ด
เ
ย
เลย
โอ
มีคนเล่น้กี่คนอ่ะ
ย โอ้ยเสียวตูดกันเป็นแถว
ดี๋ยวเดี๋ยว
นน
เสียวเสียวตูดกันเลยทีเดียว
นน
พี่ซันนี่ซันนี่พี่ซันนี่
นายว่าออกคลิปด้วยแหละ
พี่ซันนี่มีคนเล่นกี่คน
ก็หกคนน่ะตามนี้
กำถ้างั้นเดี๋ยวผมไปเล่นกับเพื่อนละ
โอเค อ้าว
เฮ้ยเราหิวไม่ทันอ่ะเราขอโทษ
ไม่เป็นไร ไปร้องไห้เปล่า ออกรองเท้า
อย่านะอย่า
เอ้ยป้อม
อย่าได้ป้อมนะอย่าได้ป้อมนะได้ป้อมทีมีเรื่อง
แหมรู้เลือดเขาสิ
ตอนเราได้ล่ะ
โหดร้ายอ่ะดูดูดิไม่ได้ป้อมด้วย
ได้ทำไมอ่ะ
เอา
ได้ไปก็ตายดิ
อืมฉันเข้าใจแล้ว ฮะ
อีกไหนใส่หน้า
บาย
บายด้วย
อีกไหนใส่หน้า ตายด้วยไหม
ดูพิวดีพายสิทำไมเขาถึกจังทั้งนั้นที่เลือดเขารอดแล้ว
ดูเลเวลของเขาสิ ก่อน
เราต้องให้ได้แบบเขา เดี๋ยวจบแมตช์นี้ก็ต้องเลิกแล้วสินะหมดเวลาสนุกแล้วสิแน่ไงดูพิวดีพายสิเขาโหดมากเลยนะแม่
ไม่ใช่ไอไอไอนี่มันยิงชเลเซอร์ใส่ฉัน
ชเลเชอร์
ชเลเซอร์
ผมขอโทษ
ทะเลเซอร์ทุยไม่ใช่
โอ้
เออเจ้าหูตกใจ
ทะเล
skill เขา
ทะเลสีดำ
นี่ก็ไม่จบ
เธอกลัวอะไรทุย
อีออกไป
เยี่ยไปด้วยเลย
หนีออกไป
เออ
ไอ้เหี้ยชัดดาวน์ฉันเฉา
โอ้
พิมพ์ที่พายทำไมเกมนี้นายดูจืดจางจังล่ะ
ย
ไม่ดูทีมก็เลยแหม
อ๋อเออใช่ลืม เออแต่เขามีถึงเขาเขามีถึงเอนูรุเลยนะและและและจริงด้วย
เหมือนด่าตัวเอง
เฮ้ยแหมเอ้ยเนี่ยแม่งแหม skill ไกลเป็นยอดยอดดีนะ คอยลาด
นนท์เอาบัฟไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบกันจังเลย
<laughs>
อย่าหลบแด้
นู่นเล่นฮูลาฮูปมาเลยผิวเงิน อี
ใช่เหรอ
<laughs> อีด้วยนะ
อีฮัท
เขาเปิดเราแล้วแหละ
โอ้ย มึนแป๊บ
โอ้ทำไมเราเปิด skill ว่าวตลอดเลยนะ
เปิดตลอดละ
หื่นเหรอโอ้ยเฮ้ยแกอย่ามายุ่งกับฉันเราเป็นเพื่อนกันก็ได้นะไม่ต้องทำกันดีๆก็ได้
เออบึ้ม
ทำไมนายต้องรัดด้วยฮะคาตาลินะ
โอ้
โอ้ยนายจะไปโดนทำไม คาตาลินะ
โอ้
โอ้ยนายจะไปโดนทำไม เราเจ็บนะนาย
เพื่อผลประโยชน์ของทุกคนเรายอมตาย
มันไม่ดีนะนายนายนายเก็บไปเลยนาย
เพื่อผลประโยชน์ของทุกคนด้วยนะ
ใช่เหรอ
เพื่อสันติภาพและความรักต่าง
ไม่ มันก็แค่คำแถ
เจ็บนะเนี่ย
สันติภาพ ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นสันติภาพป่ะ
อย่าวิ่งไปนะ
เพื่อสันติภาพของโลกนี้
วิ่งไปมีเรื่องนะ
มันมันมัน
ใช่มุซาชิ
ปุ้ง
อย่า
เอาเลยเอาเลยไม่ไม่ใช่แกสินเฉา
โทตัวแห่งความมืดของข้าหายไปไห
อีโดนลาด
อ้าวอะไร
เป็นสาวออกวิ่งออกมาจิ้มเฉยเลย เริ่มเละแล้วนะเริ่มเละแล้วเริ่มเละแล้ว
เฉาพี่บึ้มนะ
ดูดิเขาหล่อยป้อมแล้วแหม
เฮ้ยแน่จริงไรอย่าตีป้อมสินายลูกผู้ชายหรือเปล่า
ก็ได้
ไม่อะ
เขาตอบกลับมาไม่ใช่
ตีเลย
กลับ
อยู่เฉยๆแล้วว่า
เงือบค่ะ
เห็นไหมป้อมโดนแล้ว
ทำทำไมได้
ไม่ยอมหรอกนะที่
วิ่งวิ่งหนีเอาตัวรอด
วิ่งนั่นมันวิ่งหนีเหรอวะ
Run boy run
บอลันบอยลัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รัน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 
กรีด
ไปไปไล่ไล่ไล่เราไล่เราไล่ไล่เขาเราชอบเขาทุยไม่ใช่
มันไหลคนละไหลละ
ไล่เดียวกันแหละ
โป๊ะ
ไอ้ยะรอ
ไป จำเอาเกียบ
รอรอรอ
เหมือน
จำ
ไอ้
ไปเราเสริมก่อให้แล้วนายนายได้ป้อมได้เลยนายเราไม่นายไม่ต้องกลัวอะไรทั้ง
เกียบครับ
ไม่รู้
สิ้นเลยนะ
นั่นแหละรีบรีบจัดการคลิปรีบจัดการคลิป
โดยเคียว ดังโป๊ก
เคียวเคียวปากหัว
เรามาตีป้อมกันเถอะ
มากันเต็มยศครับ เขาได้แล้วก็ต้องได้ใช่ป้อม
ใครมาใกล้ๆใครมาใกล้ๆเราจะต้องล็อกเขานะ
ยังไง
บอกเลยแล้วไล่นายจะล็อกนายจะ
แย่
ลากออกมานอกนอกนอก skill เราทำไงล่ะ
ไป อ้าวโดน
เฮ้ย Tormented Soil คล้ายๆกับ Tormented Soul ของ
ต้องตัดกำลังไว้ต้องตัดกำลัง
ฟาโรห์ในฟาโรห์
เอ้ย
ใช่เหรอ นายทำไมนายว่าวอ่ะ
เราหื่น
เกี่ยวไหมน่า
อ๋อไม่อ๋อ
อันนั้นมันคนละว่าวโอ้ย ไม่เลือด
แล้วไงอ่ะ
อ๋อ
พี่เฉาไม่
นี่มันต้องคอมโบ
อยากจะบอกว่าไม่ได้แดกกูหรอก
เลือดฉัน เออ แม่ง
พี่เฉาขอโทษ
อ่ะเออ
เลือด
แล้วทำไม แล้วทำไมเราเติมเลือดอ่ะ
เลือดเลือดแม่ง ดูแม่งโหด
เฮ้ยนายนายเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราฮิวให้นายนายนาย
ไม่ต้องอ่ะงอนแล้ว
เอองอนไป
ท้องแป๊บ
<laughs> อ่ะมี
ไม่ง้อเว้ย
งอนไปด้วย
ถ้าไม่ติดว่าปวดท้องนะโถแค่นี้ไม่ขนาไม่ขนาปากนูนูหรอก
ไป ไอ้อย่าเก็บเราอย่าเก็บฮิวเราสิ
แม่งไม่มีใครเหลือฮิวให้เลย
นายนิสัยไม่ดีเลย เฮ้ยใครใครปล่อยเลเซอร์มาเอ่ย
คีปอีกแล้ว
อย่านะเราคอมเมนเตอร์ซอยใส่นะ
โอ
โอ้โห
้
เต็มหน้า
ไม่ละไอ้โง่
นี่ไม่ได้ตายเพราะอะไรตายเพราะ
กลับบ้านครับ
มีอยู่ตัวเดียวอะ เวลอะไรกันแล้วอ่ะ สิบสี่กันแล้วเหรอ ไอ้เพิ่งใจเย็นรอข้าก่อน นั่นไงบอกว่าให้ใจเย็น
อ๋อมาอย่างนี้แทบตาย เออเออเออ วิ่งออกข้างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิง
เจ็บ
missile หาปลาไหลมา
กลับไปก็ไม่เพิ่มเลือดนะ
อ่ะ
อืมอืม
เงื้อแป๊บ แล้วไม่มีบอกใครไม่มีใครบอกตั้งแต่ทีแรก
ก็
นะ
ก็ไม่ได้ถามอะ
บาย
ทำไมเอาของไม่ได้
ก็มันก็มีบังคับเอาของมีก็ใส่ skill อืม อืมคีปแม่งบังอีกอะ
อืม
โอ้ย
ทำไมเราออกของไม่ได้อ่ะนาย นายบอกเราทีสิเพราะแม่มารีและโจเซฟ
เลโจเซฟ
บุกเลี้ยงมาจากพี่นาคให้เครดิตเขาหน่อย
<laughs> มาจากพี่นาค
โรเซ่
เสียใจเบย
หวานเมล็ดพันธุ์เมล็ดพืช
อย่านะอย่านะนายอย่ามายุ่งกับเรานะ เราขอโทษนายนายนายอย่าทำเราเลยเราเราเจ็บ
อะไรกับ วิ
อย่าลากออกมาจากวงสีฟ้า
อืมไม่มันไงมันก็ต้องตาย
ไม่ตายอ่ะเอ๊ะ
แปะ
นั่นไงตายแล้ว
พวกนายนูบเอง ไม่ฉันขอโทษที่
นั่นไง
ตาย
ฉันบอกว่าตายมันก็ต้องตาย เห็นไหม
อ๋อฟันหลังหัก
นั่นแหละป้อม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  โหเสียงเมาส์แบบแกะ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 
แกะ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 
เอาป้อมไม่แตก
ได้ยินเสียงเมาส์พี่ปะ
ไม่อะ
เมาส์ใครไม่รู้ดังแกะแกะแกะ
ไม่ใช่ไหม
แตก
ไม่ป้อมสองบึ้ม
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมันมัน
ระวังโดนเปิดนะเราจะใส่ skill ไว้ก่อนดีไหมเนี่ย
ไม่อะ
ไม่ทันแล้วแหละ super minion
อ่า
เย่ตีปั๊มต่อตีปั๊มต่ออย่าหยุดอย่าหยุด โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่ากลับอย่ากลับอย่ากลับไอ้ยกลับไอ้กลับเอากลับไม่ใช่พูดผิดพูดผิด
ตีสิ ลองตีสิ
พูดผิด
มันมันมันกับมันกำกวมนะ
เรา so เรา so sorry มากเลยนะ อะไรเราเลยเราขอโทษอย่ามายุ่งนะเดินเดินมาทำไม อ้าวคาตาลีน่าลุย เฮ้ย slow อีกแล้วอ่ะทำไมนายโกงจังอ่ะ
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่
ฉันว่าแล้วว่านายต้องเล่นมุกนี้น่ะ
บุ้ม ไม่เอาจะเอาป้อมเนี่ย
เราผิดเองที่เราเราทำให้นายเล่น
อีออกไป ใครไม่ออกก็ต้องตา
ทำไมต้อง slow
ย
กินมาทำไมครับต
อื้อยื้อไม่ได้
คาตาลีน่ายิงมัน
ไม่ไหว
เฮ้ยตาย
เฮ้ยสินเช้ามาจากไหน
Shut down
ยอมตาย ยอมตายเอ๊ะ เอาเอาให้ได้เอาให้ได้ เอาไว้ได้เอาไว้ได้
ท่านบุโรหิต ไม่
อะไรจะโชว์ฟลัฟไฟเหรอ
โอ้โหไม่เลือดแค่นี้ยังได้ด้วยนะ โอ้เพลงนี้ก็บิ้วจังเดี๋ยวเถอะ
บิ้วจังเลยเพลงเนี่ยเออ อย่านะเรามี skill ดันป้อมอย่าง skill สองโหดๆอยู่นะ อย่าลืมสิ
It's time to die.
เราไปฆ่าตัวไปแล้ว
เดี๋ยว
อย่าอย่าลากมันเข้ามาเราจะเอ็นเย้
<laughs>
อีมินเนี่ยน
ต้องมาพอดีด้วยนะ อยู่หน้าเนี่ย แค่เนี้ย
คือมีคือมีดึงเข้ามาให้แบบแย่เล่นนะ
เย้เราชนะได้แล้ว โอ้โหไม่ใช่กดลืมลืมกดอัดนี่เร็ว